ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
เพราะการปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัยที่ตถาคตได้แสดงแล้วนั้นถึงจะสามารถดำรงพระพุทธศาสนาไว้ได้บริษัทสี่ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีหรืออุบาสกอุบาสิกาก็ตามถ้าเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมประพฤติตนตามธรรมอยู่ผู้นั้นย่อมชื่อว่าสักการะเคารพบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด ในขณะนั้นเองพระอุปวานเถระ ยืนถวายงานพัดอยู่เบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขับพระอุปวานะว่าอุปวานะเธอจงหลีกไปอย่ายืนตรงหน้าเราพระอานนท์เถระดำริว่าท่านอุปวานะรูปนี้เป็นอุปัฏ ฐากอยู่ใกล้ชิดพระผู้มีพระภาคเจ้ามาช้านาน ในกาลสุดท้ายเช่นนี้อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขับท่านอุปวานะ พระอันเถระจึงกราบทูลถามความต่อพระบรมศาสดาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์เทวดาในหมื่นโลกธาตุมาประชุมกันเพื่อจะเห็นตถาคต สารวันเมืองกุสินาราอันเป็นที่พักผ่อนแห่งมลกษัตริย์แม้จะกว้างขวางเพียงใด จะหาที่สำหรับเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ไม่ได้สัมผัสแล้วไม่ได้มีพวกเทวดากล่าวกันว่าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะเสด็จอุบัติในโลกก็ในกาลบางคราว ใน ปัจฉิมยามแห่งราตรีนี้พระตถาคตจะปรินิพพานเรามาแต่ที่ไกลเพื่อจะเห็นพระตถาคตภิกษุผู้มีศักย์ใหญ่ รูปนี้ยืนบังเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ เราจะไปได้เห็นพระตถาคตในกาลอันเป็นคราสุดท้าย พระอันเถรทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกเทวดาแสดงอาการเช่นใด พระบรมศาสดาตรัสว่าเทวดาบางพวกสำคัญอากาศว่าเป็นแผ่นดินสยายผมประคองแขนทั้งสองคร่ำครวญอยู่ล้มลงกลิ้งเกลือกไปมาพากันรำพึงรำพันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะปรินิพพานเสียเร็วยิ่งนัก ส่วนเทวดาที่ปราศจากราคะแล้ว มี สติสัมปชัญญะเกิดธรรม สังเวชว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงย่อมมีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาพระอันเถรทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการที่พระองค์ยังทรงดำรงพระชนอยู่ พวกภิกษุในทิศทั้งหลายต่างพากันมาเพื่อเฝ้าพระตถาคต พวกข้าพระองค์ย่อมได้เห็นได้เข้ามาเฝ้าพระตถาคตโดยใกล้ชิดก็แต่ว่าเมื่อกาลล่วงไปแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพวกข้าพระองค์จะไม่ได้เห็นจะไม่ได้เข้ามาเฝ้าพระองค์เหมือนเช่นเดิมอีกแล้วพวกข้าพระองค์ควรปฏิบัติเช่นใดพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อานนท์สังเวชนียสถานสี่แห่งเป็นที่ควรเห็นของชนผู้มีศรัทธาด้วยระลึกว่าพระตถาคตประสูติในที่นี้หนึ่งพระตถาคตตรัสสู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้หนึ่งพระตถาคตยังธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว ในที่นี้หนึ่งพระตถาคตเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสนิพพานในที่นี้หนึ่งอานนท์ชนเหล่าใดเที่ยวจาริกไปยังสังเวชนียสถานเหล่านั้นแล้ว มีจิตเลื่อมใส ชนเหล่านั้นทั้งหมดเมื่อสิ้นชีพไปแล้วจะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์พระอันเถรทูลถามว่าพวกข้าพระองค์จะปฏิบัติต่อพระศีระของพระ ตถาคตอย่างไรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์พวกเธออย่าขนขวายเพื่อบูชาสรีระของตถาคตเลยพวกเธอจงสืบต่อในประโยชน์ตนประกอบตามในประโยชน์ตนไม่ประมาทในประโยชน์ตนมีตนส่งไปแล้วอยู่เถิดบรรดากษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีผู้เป็นบัณฑิตที่เลื่อมใสในตถาคตมีอยู่ ชนเหล่านั้นจะทำการบูชาศีระของตถาคตเองพระอานนท์เถรทูลถามอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเขาเหล่านั้นจะปฏิบัติต่อพระศีระของพระตถาคตอย่างไรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเขาเหล่านั้นจะปฏิบัติต่อสรีระของตถาคต เหมือนที่เขา ปฏิบัติต่อพระศีระของพระเจ้าจักรพรรดิพระอันเถรทูลทูลต่อไปอีกว่าเขาปฏิบัติต่อพระศีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างไรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์เขาห่อพระศีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ แล้วซับด้วยสำลี แล้วห่อด้วยผ้าใหม่สลับกันดังนี้ด้วยผ้าห้าร้อยผืน แล้วเชิญลงในรางทองอันเต็มด้วยน้ำมันหอมครอบด้วยรางทองอื่นกระทำจิตกาธานด้วยไม้หอมทุกชนิด แล้วถวายพระเพลิงพระศีระของพระเจ้าจักรพรรดิสร้างพระสถูปบรรจุอัฐิของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ในทางใหญ่สี่แพร่ง ดังนั้น พึงปฏิบัติต่อสรีระของตถาคตเหมือนที่ปฏิบัติต่อพระศีระของพระเจ้าจักรพรรดิ ฉะนั้นพึงสร้างสถูปไว้ในทางใหญ่สี่แพร่งชนเหล่าใดบูชาตถาคตด้วยดอกไม้ของหอม จะอภิวาทหรือยังจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้น ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ชนเหล่านั้นตลอดกาลนาน